วันนี้วันสุดท้ายของการเก็บโอลิฟแล้วจ้าทุกคน วันนี้มีแดดแต่ว่า มีลมด้วย วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่หมู่บ้านแห่งนี้ มีคนเยอะกว่าปกตินะจ๊ะ เห็นไอ้ควนด้วยแสดงว่ากำลังทำกับข้าวกันอยู่ มีคนอยู่ เยอะหน่อยวันนี้ ปกติแล้วจะไม่ค่อยมีใครมา มีแค่บ้านไม่กี่หลังเท่านั้นนะคะ ที่ยังมีคนอยู่แต่ว่า หลายคนเขาจะมีบ้านอยู่ในหมู่บ้านนี้ แล้วก็อยู่ในเตอร์นี่ด้วยนะคะ วันนี้แดด แดด มีแดด แต่ว่าบางทีลมก็แรงแรง หนาว เดี๋ยวไปเก็บโอลิฟกันต่อ เหลืออีกไม่กี่ต้นเอง ปูไอ้ตะข่ายไปแล้ว เรียบร้อย แต่ก็มีต้นที่ใช้ตะข่ายไม่ได้ ต้องใช้ตะกร้าอย่างเดียว อ๋อ วันนี้แดดสวย แดดดี แดด แรง อ่า พวกนี้เก็บหมดแล้ว เหลือนู่น ที่ปูตะข่ายไว้นู่น แล้วก็ต้นสองต้นที่เหลือ ในที่สุดลมก็ไม่มีทุกคน แดดดีมากเลยวันนี้ โอ้ ดูต้นไม้ต้นนี้ เอาไปทำเป็นต้นคริสต์มาสเนาะ สูงมาก ไปไปเก็บต่อ ไปเก็บต่อ ไปเก็บต่อ ไปเก็บโอลิฟต่อ <coughs> โอ้ยป่า อันนี้หน้า หน้าร้อนนะเต็ม ดอกของมันจะเป็นสีเหลืองเต็มไปหมดเลยสวยมาก ตอนนี้ไม่มีละ เหลือแต่กิ่ง ใบก็ไม่มี สวย แดดดีวันนี้ แดดดี ไปเก็บต่อ อันนี้คือ อันนี้ทางเวลาจะเดินไปเที่ยว เดินไปตรงนี้ อันนี้ อันนี้ทางกลับบ้าน เดินไปหมู่บ้าน ทางไปไปสวนต่อ ตะวันจะตกดินแล้ว วันนี้ สวนจะเป็นอย่างเงี้ย ข้างล่างต่ำ ข้างบนสูง ไม่มีเรียบเลยเป็นเนินอย่างงี้ มันก็เลยเก็บยากเก็บเย็นหน่อย ถ้าใจรักสักอย่างเนาะ มันก็ทำได้ เกือบสามโมง แต่ว่าที่นี่ ตะวันตกดินละ ในสวนนี่ไม่มีแดดแล้ว ไม่มีแสงแล้ว ไม่มีแดดแล้ว แต่ในหมู่บ้านยังมีอยู่ ด้านโน้นยังมี มีแสงอยู่ โอเค วันนี้ เสร็จเรียบร้อย เจอกันใหม่ปีหน้า นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ได้น้ำมันมาแล้วนะทุกๆคน เกือบเต็มซึ้งนี่ เกือบเต็มถังเนี่ย เดี๋ยวเปิดดู เปิดดูนะว่าสีอะไร ประมาณเกือบยี่สิบ ยี่สิบลิตร เกือบเต็มถัง นี่นะจ๊ะ สีมันจะเขียวๆ ใส่กับสลัดเนี่ย ใส่สดๆเนี่ยแหละ อร่อย นี่นะจ๊ะ ประมาณนี้สีมัน ประมาณนี้จ้า ปีนี้ระดาไม่ได้ไป ตอนที่สามีเอาไปโม่ ถ้าไม่งั้นคงได้ถ่ายวิดีโอมาให้ดูสักนิดสักหน่อยเนาะ เอาไว้ปีหน้านะจ๊ะทุกคน ปิด ปิดดีๆ อันนี้มันมันมืดหน่อย ได้ได้ได้จุดเทียน <laughs> ได้จุดเทียน ถ้าไม่งั้นถ่ายออกมาคงมืด เพราะว่าเอามันมาเก็บไว้ที่ใต้ ใต้เอ ใต้ใต้บ้านอะเนาะ ใต้ ใต้ดิน ใต้ดิน เพราะไว้ข้างบนน่ะมันจะ มัน มัน มันร้อนอะ เวลาเปิดไอ้เครื่องทองความร้อนมัน เดี๋ยวมันจะร้อน เดี๋ยวไอ้น้ำมันมันจะเสีย ตามนี้จ้ะทุกคน สวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ถ่ายวิดีโอไม่ค่อยนิ่งนะคะ เพราะว่าใช้โทรศัพท์มือถือถ่าย วิดีโอก่อนๆไม่ ยิ่งกว่านี้อีก เพราะว่าโทรศัพท์ที่ใช้น่ะมัน มันเก่า อันนี้คงดีกว่าเยอะ